ปิดบังหนึ่งปรับเนียงอย่างปิดมนันได้ละาขอสายกระได บําพูชนียากบุคคลกระนองโลกแผ่นใดเนี่ยเ้ยเปี่ยนเดาปรัมองปู้ยิทาอุ่นแม่ปีกิทาคุณเอาไปยังเต็มเตวในเงยครูเอื้อเมอถึงบาสอนยิ่งสอนเกิดไอ้บ้านเด็กบาปเด็กบอนเด็กอุ่นเด็กตูบําสันทา้ลูกครัวดูเอารองรียนนี่อ่องติบูนสอนอายิ่งผักผีพริ้มการศึกษาวางติบพรมในงานขึ้นครัมันทาเต็มสไลด์ข้างแผ่นใด ันสวยเรียบรูไตอ้อยกอยิ่งกสักรีย์เฮดสดาเร่ยงบานมันเมียนผุกมันเมียนกรรมปกปองบ้านเมืองไปทุกสพิษสิงราชจะทำมันหน่อยเมียนผุกเมียนกรรมอ่ำเลยเนียงงาผสันคุลตัางปรามกะทุงนาทุงนามนุกก็นองสาสนากุลเลยสิงกรกรานปฏิบัติบ้านเมียน ความสรงบางปรับโอ้ยอ่อมันของในตำราแต่ประตรงโงอ้ยเยอยเจ้าเจียเขียงลูกนอสายเทรุ่งไรเงาลูกประพุตบานปรับถาคุ้ตั้งปรำทมเมร